การเตรียมพร้อมเปิดภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบาย ห้า พร้อมเปิดเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง หนึ่ง อาคารเรียนพร้อม โรงเรียนได้เตรียมความพร้อม ทำความสะอาดบริเวณอาคารเรียน ห้องสำนักงาน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร และห้องสุขา เพื่อเตรียมให้บริการแก่นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สอง นักเรียนพร้อม นักเรียนทุกคนมีอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และหนังสือเรียน พร้อมในการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ครูพร้อม คณะครูทุกคนได้จัดทำแผนการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ และเตรียมเอกสารธุรการชั้นเรียน เพื่อใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ สี่ ผู้บริหารพร้อม ผู้บริหารสถานศึกษาได้จัดประชุมคณะครู เพื่อชี้แจงแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง รวมทั้งประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงนโยบายต่างๆ ห้า ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม คณะกรรมการสถานศึกษาและตัวแทนผู้ปกครอง มีความพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนให้กับบุตรหลานได้อย่างมีคุณภาพ